สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ที่วัดสนวนในก็มีหนังแก้บนมาลงอยู่แล้วนะครับผม เนี่ยทางนี้ยังไม่ได้รื้อเลยนะครับ น่าจะมีงานต่ออีกนะครับอ่างเปานะฮะ แต่ส่วนทางนี้นะครับเป็น ทวีชัยครับผม บิ๊กทวีชัยนะครับ วันนี้น่าจะลงจอ ขนาดกลางนะครับ ป้ายไฟใหม่นะครับ ป้ายไฟเป็น ไฟสายไฟเส้นนะครับผม แล้วนะฮะ นี่ครับวันนี้มาในรูปแบบใหม่ รถขุมกำลังครับ นี่ครับผม มาในรูปแบบนี้แล้วครับผมรถ ขุมกำลังครับ power amp ติดตั้งอยู่บนรถเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ เป็นรถแบบ ทำไมรถเปิดประทุนนะครับ
ไม่ต้องลบให้ท่อหน้านี่แหละ
เป็นรถกระบะนะครับแต่งเพิ่มเพลาลงมาครับเพิ่มเพลาเข้ามาต่อเพลา
ทำอะไร
นี่ฮะ
มันไม่มีตังค์
ขายของที่วัดสน
โจกเด้
1,500
โอ้ยคาเบอร์วี
เต็ม150ขนาดเลย
ว่าหมอมีรวมสิ่งอะไรอ่ะ ไม่เอาคนละเต็มเลยไม่ต้องครึ่งตายกันเต็มเลย
นี่มาลง2 คืนนะครับ
เอาเต็มเลยไม่ต้องไปเอาอะไรขึ้น มีโปรจะมาดะบินเนอะ มียังกับ
ติดตั้งโครงจอเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม ตู้ลำโพง เรือตอนนี้ครับเรือต่อสายนะครับ นี่ครับผม เสริมแหนบเสริมเพลามานะครับเพื่อที่จะ ขนมาเฉพาะ ชุด ขุมกำลังนะครับ ฮะ เครื่องปั่นไฟก็ กลับมาประจำการแล้วนะครับผม สำหรับเครื่องประจำ เครื่องปั่นไฟ ตัวหลักของหน่วยนะครับ เซตตู้ลำโพงก็เป็นนะครับ ตู้กระแทกข้างนะครับ ข้างละ24ใบนะครับผม สองข้างรวมกัน48ใบ เสียงกลางเป็น ใช้เป็นโครงทรัสตั้งนะครับ นะครับผม บรรยากาศวันนี้อบอ้าวอบอ้าวนะเมฆหนาๆนะครับดูนะครับ ทางหน่วยก็คง เลือกลงจอขนาดกลางนะครับ ป้ายไฟแบบใหม่นะครับเดี๋ยวมาชมกันตอนค่ำคืนนะครับว่า แสงไฟของป้ายจะเป็นอย่างไรนะครับ เป็นเส้น สายไฟ แบบเส้นนะครับขดเป็นตัวหนังสือนะครับ นะฮะ ทวีชัยนะครับโปรโมชั่นนะครับ ตรงนี้ก็เป็น โลโก้นะครับ ทีวีทวีชัยครับผม ไม่ใช่ television นะฮะ <laughs> นี่ครับ แต่ตรงนี้สิครับนี่ฮะ ก้อนดำๆเนี่ยนะครับผม จะมาไหมฮะ <laughs> มารอชมกัน อันนี้ก็เดินสายกันนะครับเดินสายตู้ลำโพงสายไฟ นี่ครับโฉมใหม่เลยนะครับแบบนี้ เป็นรถสำหรับขุมกำลัง ล้วนๆนะครับอยู่ตั้งอยู่บนรถอย่างนี้เลย ไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องยกแล้วครับ เทียบรถ แล้วก็เปิด ประทุนเปิดฝาครอบออกมาได้เลยนะครับ ก็จะสะดวกสบายมากขึ้น นะครับ แต่วันนี้เองผมก็ไม่ได้มาช่วงเริ่มต้นติดตั้งนะครับ เพราะผมเองต้องออก มีงานด่วนที่จะต้องออกพื้นที่ไปนะครับ ก็เลย ไม่ได้มาเริ่มถ่ายตั้งแต่ช่วงติดตั้ง เดี๋ยวเรามารอชมแสงสีเสียงกัน ยามค่ำคืนกันอีกทีนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรตอนนี้ผม น่าจะใกล้ได้เวลาเข้าสำนักงานก่อนแล้วนะครับ ใกล้เวลาเลิกงานแล้ว เดี๋ยวค่อยเข้ามาอีกทีนึงนะฮะ ไปทำภารกิจ ส่วนตัว ภารกิจในบ้านที่บ้านให้เรียบร้อยก่อน นะครับ เดี๋ยวค่อยจะเข้ามากันอีกทีหนึ่ง หน่วยอังเปาเองก็ยังโครงนั่งร้านโครงจอยัง ไม่ได้รื้อลงนะครับ ที่ได้ยินมาว่า ยังมีคิวงานอีก 20 กว่างานเนี่ย ก็คงน่าจะจริงครับ แต่อาจจะไม่ได้ลงต่อเนื่อง หรือไม่วันนี้ก็อาจจะเลื่อน เพราะว่า ก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้เดี๋ยวรอ ข้อมูลอีกทีหนึ่งแล้วกัน นี่แต่ท้องฟ้านะครับ ดูก้อนเมฆครับผม ดูว่า <laughs> ดูนะครับ ไม่น่าไว้วางใจนะครับ แต่คาดว่าไม่น่าจะส่งผลอะไรมากมายนะครับ ถึงตกก็คงจะไม่ได้ตกทั้งคืน นะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าห่วงก็คือเรื่องลมนะฮะ เรื่องลม ไม่มั่นใจว่า บรรยากาศแบบนี้เป็นไปได้นะฮะ แต่ก็ ไม่น่าจะนะ ไม่น่าจะมีลมนะครับ ลมกันโชกอะไรเงี้ยฮะ โอ้บรรยากาศ รอบด้านนะ วันนี้ก็ร้อนอบอ้าวอยู่นะครับ ถึงตก มีโอกาสที่จะตกได้นะฝน ย้อนแสงนะครับ เหลี่ยมนี้มุมนี้ย้อนแสงไว้นะฮะ โครงจอน่าจะสัก 16 เมตรนะครับ วันนี้ไม่ได้ลง ปกติหน่วยจะลงสักลงที่ 18 นะครับ บรรยากาศดีๆก็จะลง 20 นะครับ คราวนี้ลงแค่นี้ก่อน พ่อค้าแม่ค้าก็มาแล้วนะครับ หนังแก้บนวัดสนวนในนี่มาบ่อยนะครับ มีมากันบ่อยมากันเยอะหลายหน่วยหลายเจ้านะครับ ก็ มีผู้คนมา เรียกว่ามา บนบานศาลกล่าวมาขอพรกับหลวงปู่นะแล้วประสบความสำเร็จประสบผลสำเร็จนะครับ ก็ จะแก้บนด้วย หนังกลางแปลงนะครับ ก็แล้วแต่ว่า บนหน่วยไหนไว้หรือถ้าไม่ได้ระบุหน่วย นั้น สามารถที่จะติดต่อทางวัดได้นะครับ จะมี ทางวัดจะรู้จักทุกหน่วยนะครับ แล้วก็ จัดหาติดต่อให้ได้นะครับ ตามงบประมาณของ ท่านเจ้าภาพได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยเล็กหน่วยใหญ่หน่วยกลางนะครับ หน่วยไหน ราคาเท่าไหร่ คุณเจ้าภาพตั้งงบประมาณไว้เท่าไหร่นะครับ ก็ สอบถามพูดคุยกับทางวัดได้นะครับ ทางวัดจะมีทีมงานที่สามารถ ติดต่อให้ได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อน ผมต้องเข้าสำนักงานไปก่อน ได้เวลาเลิกงานแล้ว เดี๋ยวเอารถขับกลับไปเก็บที่สำนักงานนะครับเดี๋ยวเอา รถส่วนตัวมาอีกทีนึงเราชมกัน ตอนเทสเสียงนะ ถ้าว่างนะครับ ต้องดูก่อนว่าเข้าไปแล้วมันจะมี ภารกิจอะไรที่จะ ต้องทำต้องด่วนขนาดไหนนะฮะไว้เจอกันนะครับ เดี๋ยวกลับมาชมช่วงแสงสีเสียงแล้วกัน นะครับผม